แม่ป้าคือคอเป็นแต่บ่มีสุกหลายเด้อพี่บ่าวคือไม่ได้กลับบ้านแล้วบอกมันหนาวเอ้ยโอ้รังมดนะเนี่ยลุงนี่รังมดสวยๆเลย
<laughs>
ว่าหมดแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็มาอีกแล้วรังมด
มีเยอะมีตลอดมีเติมตลอดครับผมกับร้าน เจ้อ้อมนะครับผมสวัสดี FC ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพลพา FC มากิน ร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินอีกเช่นเคยนะครับผมกับ1วันหยุดนะครับผม
3 โล 8ได้
ต้องมาอัปเดตให้ FC ได้ชมนะครับผม ว่ามีทุเรียนขายทุกวันเลยนะผมสำหรับร้านเจ้อ้อมนะครับ วันนี้ราคาขายนะผมกิโลกรัมละ180 บาทนะ ถ้าเป็นเนื้อล้วนในขีดละ59 บาทเท่านั้นเองนะผมจัดโปรโมชั่นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือลูกค้าเยอะมาเรื่อยๆเลยจ้ะ
มันนัดกันมาเลยเนาะลูกค้าเนาะ
จ้า มาถึงแม่ค้ายังปอกไม่เสร็จเลยลูกค้าโอนแล้ว
<laughs> โอนไวโอนไว
โอนไวโอนไว
ค่ะเรียบร้อยค่ะหมดแล้ว ถ้าลูกเหมือนแม่หมดทุกอย่างคงดีเนาะพี่บ่าวเนาะไม่ใช่เหมือนแต่หน้าตาเนาะ
เดี๋ยวค
เออใคร
เหมือนกันได้เนาะ
อยฝึกฝนไปเดี๋ยวก็เก่งครับ
คนพูดยังพูดสำเนียงไม่เหมือนกันเลยคุณแม่ขาคุณแม่
<laughs>
เมื่อวานบอกว่าไปซื้อส้มบักเสี้ยนอะไรแม่ส้มบักเสี้ยนมาจ้า
เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งอ่ะ
ลูกสาวก่อน
สามอย่างนะหนู
<laughs> ร้านไหนร้านนี้ใช่ไหมครับเนี่ยร้านอ๋อร้านน้ำพริกหรือเปล่า
จ้าร้าน ไปซื้อส้มบักเสี้ยนให้แม่เนี่ยย่างไป อะไรนะจะกลับมาถามแม่อีกแม่อะไรคือส้มผักเสี้ยนมาจะ
<laughs>
สาวลาดข้าวสาวลาดข้าว
เอาครับ
ใหญ่เลยค่ะ ข่าวไว้ก่อน
เอาเนื้อแบบไหนสั่งได้เลยนะครับ ลูกค้าจอดริมถนนได้เลย ที่จอดเยอะแยะเลยนะครับผมวันนี้ ด้านหลังตลาดก็มีที่จอดนะผมปักหมุดปัก GPS มาเลยครับผม ร้านทุเรียนเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผมเดี๋ยวปักหมุดที่นี่เลย
เดินไกลหน่อยจะเสาร์อาทิตย์นี่แหละวันธรรมดาก็จอดฝั่งตรงข้ามได้เลย
ครับ ไปจอดที่นู่นสบายใจกว่าครับมีที่จอดเยอะแล้วเดินเล่นมาเรื่อยๆ
เดินรับวิตามินซีเหรอพี่แบบ
ใช่ครับใช่เดินรับวิตามิน
อันนี้ได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยคิวนี้ครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ของลูกค้า 684เนาะจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
มา
ก่อนเราขึ้นมานะ อันนี้สวยนะอันนี้สั่งเนื้อแบบไหนนะลูกค้ากำลังดีเหรอสวยเนาะ
สุกกำลังกิน
สวยมากเลย
ชิมปลาชิมก่อนครับ
ป๋ามองไม่กระพริบตาเลยหนูไม่กินของป๋าหรอก
<laughs>
จะดูว่าสวยแค่ไหน
สวย
ค่ะโอ้สวยแค่ไหน
จะส่งประกวดได้เปล่า
ลอง
โอ้ยอย่าไปประกวดเขาเลยอายเขา อยู่แบบของเรานี่แหละอยู่แบบบ้านๆนี่แหละ
<laughs>
ก็คุยกับเขาได้อยู่500-600ก็กินอร่อยได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ใช่
500-600ก็อร่อยได้เจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินจัดให้หรอ
ประมาณนี้ จัดให้เหมือนเดิมหวานมันเลยลูกค้าบอก
แม่จ๋าลูกนี้ต่อ
วันนี้มีทุกไซส์เลยนะจ๊ะ
จ้าจ้า 3 โลครึ่ง630นะแม่3 โล540
540 บาทจะเป็นแกสั่ง
นี่ลูกค้าไม่สะดวกพกเงินสดก็สามารถสแกน QR code จ่ายเป็นพร้อมเพย์ได้เลยนะครับผม
น้อยๆแถบคนน้อยๆลูกค้าเนี้ย ลูกค้าจะชิมวะ
<laughs>
540นะคะ
จ้า ต่างจังหวัดส่งเป็นทุเรียนดิบอย่างเดียวลูกเผื่อไว้2-3 วันบอกลูกค้านะคะ
อ๋อออเดอร์ส่งต่างจังหวัดยังรับอยู่นะครับผม
จ้า
สามารถเข้าไปสั่งซื้อในแฟนเพจร้าน ทุเรียนเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินได้เลยนะครับผม
ดีแอดมินเพิ่งมาตอบแชทใหม่ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ครับผม เรามีแอดมินคอยตอบนะครับผมวันนี้มีผู้ช่วยแล้ว
ได้แล้วจ้า
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับป๋า
ขอบคุณนะคะ
ลูกต่อไป
อันนี้ไม่ใช่ราคานะลูกเสือนะโอ้คือหน้าห้าแขนลูกเล็กเด็กแดง
ลูกเล็กๆแบบนี้
แม่ก็น่ากินเนาะพี่บ่าวเนาะน่ากินเนาะลูกค้าเนาะ
ครับใช่ครับ <laughs>
ลูกค้าสองน้อยบ่ลูก
จ้าอันไหน
อันเนี้ย
ว่าจ้าอันนี้ค่ะ
อ๋ออันนั้นออนไลน์เหรอ
หน่วยหนึ่ง
จ้า
นี่ ออนไลน์ยังเปิดรับเหมือนเดิม สั่ง พร้อมพิมพ์ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้แม่ค้าเช็ค
ใช่เพราะว่าถ้าเรา
ระยะทางเช็คราคาได้เลยนะครับแถวกรุงเทพและปริมณฑล
ทักกลับเลยลูกค้าไม่ตอบแม่ค้าก็โทรกลับเลย เร็วทันใจ
<laughs> ครับ
วันนี้อากาศดีนะเนี่ยน่ากินทุเรียนไม่ร้อน
ใช่ครับ อากาศไม่ร้อน
ร่มแดดไม่แรง ผมเปิดเสียงโทรศัพท์ให้แม่หรือยังได้
แล้วนั่นไง กากวาน่ะเขียนโทรศัพท์ได้อะจำไม่ได้หรอ
แล้วก็เย็บพูดแยกกันก่อน ลูกค้าเนื้อแบบไหนลูก
กรอบนอกนุ่มในประมาณ3 โล
อ๋อประมาณ3 โล3 โลกว่าก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่หาความก่อน ว่า
นี่ไงนี่ก็ได้เนี่ยนี่ก็นุ่มในนี่ก็นุ่มในเนี่ยหรอก
ออเดอร์แฟนเพจเยอะ ทยอยตอบแชทอยู่นะครับผม ใจเย็นๆลูกค้า ได้กินแน่แอดมินเดี๋ยวรอตอบแชทอยู่
ออกไปหันก็แข็งแม่
คอยตอบไปเรื่อยๆนะครับผมคอยส่งแล้วก็ มีบริการจัดส่ง ในเขตกรุงเทพและปริมณฑลนะครับผม อยู่ที่บ้านก็รับประทานได้ เรียบร้อย
ได้แล้วคนสวย
เรียบร้อย
ขอบคุณคะ
ขอบคุณค่รับ
นะคะ
ขอบคุณลูกค้าครับ
นี่ไงนี่ก็นุ่มในน่ะเนี่ยโอ้
นี่
ได้แล้วได้แล้ว
ยมองด้วยตาเปล่าก็เห็นแล้วเนี่ยพี่บ่าวใช่ไหม
ได้แล้ว
แว่นตัดมาก็แพงใช้ให้คุ้มหน่อยดิตัด3
ปุ๊บปุ๊บ ว่า
มิติไปเลย เนี่ย
<laughs>
ได้แล้วใช่ไหมได้แล้ว
ได้แล้ว กรอบนอกนุ่มใน มีทุกเนื้อทุกไซส์
นี่ก็นุ่มในแบบบางดีด้วย
วันนี้พร้อมเลยนะผมนี่ออนไลน์ครับผม แกะเป็น ชิปอันนี้ไปเลยนะผม
มีแชทไหมมีแชทก็ถ่ายรูปให้ลูกค้าดูลูกค่ะ
แกะเป็นเนื้อไปเลย นี่ถ้าอยาก
แจ้งยอดลูกค้า302แล้วนะคะ
ได้แบบเป็นแพ็คนะครับ มีให้เลือกเลยแตะได้เลย
เรียบร้อยแล้วก็แกะใหม่แพ็คใหม่ซีนไว้เฉยๆนะเอาไม่หมดก็ได้นะพี่บ่าวเอาปูนั้นปูนี้ปูนี้ปูนั้นก็ได้
แพ็ค ใช่ ชี้ได้เลยคัดได้เลยจะชอบภูไหนนะครับ สุดจริง รอเอาครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมนี่เลย กับร้านทุเรียนร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ